สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มินนี่จะมากินอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวร้านอาโจบ้านพักใช่ไหม วันนี้พี่มินนี่สั่งเป็นเส้นเล็กน้ำตกนะคะ ของแม่สั่งเป็นมาม่าน้ำตก ส่วนนี้คือ ตำป้า50 บาทจานมาเริ่มเลยเนาะ
อืมได้เยอะมากนะ
มาแบบเป็นถาดมากเลยอะไหนพี่มินนี่ลองกินอร่อยอร่อยให้ดูดู นี่กินพร้อมกับผักสดเลิศ
เออ ปูเผ็ด
อร่อยไหมคำใหญ่ๆ
ใช้ได้นะ
อร่อยได้เยอะมากเนาะ
ดูเดือย
อร่อยอร่อยเพื่อนๆคนไหนที่แบบคืออิ่มอิ่มแน่นอน เพื่อนๆคนไหนที่แวะมาผ่านโคราชเนาะต้องแวะมากินในค่ายเนาะ อยู่ในใกล้บ้านพักทหารอร่อยมากคือราคาไม่แพงแล้วก็ให้เนื้อตุ๋นให้อะไรเยอะมากที่สำคัญแบบอิ่มทุกคนอะกินแล้วอิ่มทุกคน สุดยอด เห็นแล้วหิวตาม ตำป่านะฮะ ตำป่าก็อร่อย ตำป่ามีหอยนา อร่อยไหมฮะ โอเควันนี้เราจะมา แค่สั้นๆเนาะให้น้องกินข้าวเสร็จก่อน แวะมาทักทายทุกคน โอเคบ๊ายบายก่อนเร็ว สวัสดีค่ะแม่ก็จะได้ซอยต่อเลยดูแบบเน้นๆโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่